มินาซัง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Tanoshi Nihongo ภาษาญี่ปุ่นแสนสนุกกันอีกเช่นเคยนะคะ ที่ช่อง Homemade Smile Video สำหรับวันนี้เราจะมาเพิ่มเติมความรู้ภาษาญี่ปุ่นกัน จะเป็นการทบทวนไวยากรณ์ที่เราเคยเรียนไปแล้ว แต่ไวยากรณ์ทั้งสามตัวมีความหมายคล้ายๆกันเลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าความแตกต่างของไวยากรณ์เตะเตคระแล้วก็後でมีความแตกต่างกันอย่างไร มีน้องๆถามมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าทั้งสามตัวต่างกันอย่างไร ก่อนอื่นเรามาดูความหมายกันก่อนเนาะ ไวยากรณ์ทั้งสามตัวนะคะ มีหน้าที่นะคะ เป็นตัวเชื่อมประโยคนะ ซึ่งมีความหมายในภาษาไทยที่คล้ายกันเนาะ ทำให้บางครั้งเนี่ยเราก็เกิดความสับสนนะ พี่เองก็สับสนนะ ว่าจะใช้ตัวไหนในสถานการณ์ไหนถึงจะถูกต้อง เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน ก่อนอื่นเรามาดูความหมายภาพรวมของทั้งสามตัวกันก่อนนะคะ เตะก็คือแสดงลำดับการกระทำตั้งแต่สองอย่างขึ้นไป ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่วนเตะขระนะ หลังจากเกิดการกระทำเนาะของคำกริยาที่หนึ่งแล้วเนี่ย ก็จะเกิดการกระทำของคำกริยาที่สองตามมานะคะ เป็นลำดับถัดไปนั่นเอง ส่วน後でนะ หลังจากที่เกิดเรื่องหรือเหตุการณ์นะคะ เกิดขึ้นแล้วจากคำกริยาที่หนึ่งหรือคำนามที่หนึ่งเนาะ เพราะว่า後でจะใช้ได้ทั้งกริยาแล้วก็คำนามที่เติมเนาะนะคะ แล้วก็จะตามด้วยเรื่องหรือเหตุการณ์ที่สองก็คือคำกริยาที่สองตามมานั่นเอง อ่านไปอ่านมาก็งงเนาะ ก็ไม่รู้ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกทั้งสามตัวกันเลยค่ะ อ่า อันนี้จะเป็นตารางสรุปนะคะของอ่าความหมายเนาะของเตเตคาระแล้วก็後でนะว่าใช้ในกรณีไหนได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละช่องเลยเนาะ เดี๋ยวพี่จะอธิบายแล้วก็พร้อมยกตัวอย่างให้มองเห็นภาพกันด้วยค่ะ มาดูช่องแรกเลยนะคะ ก็คือเตะนะคะ อ่า เขาเขียนไว้ว่าแสดงลำดับเหตุการณ์ก่อนหลัง ซึ่งเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นต่อเนื่องกัน แล้ววงในวงเล็บสีแดงนะคะ เหตุการณ์มีลำดับการเกิดขึ้นแน่นอนหรือไม่แน่นอนก็ได้ ประธานทั้งสองประโยคเป็นคนเดียวกัน อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะสำหรับเตะกันก่อนนะคะ ตัวอย่างแรกจะเป็นตัวอย่างแสดงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อเนื่อง อันนี้ก็คือใช้เตะนะคะ ภาษาญี่ปุ่นบอกว่ายูฮังโอทาเบเตคุซุริโอโนนเด เนมาชิตะ ยูฮังก็คือข้าวเย็นนั่นเอง แล้วก็ตามด้วยโอต่อด้วยทาเบเตะนะก็คือกินข้าวนั่นเองนะคะทาเบมัสเราผันเป็นรูปเตเคได้ทาเบเตะต่อด้วยคุซุริโอโนนเดนะคะคุซุริก็คือยานะคะโนมุหรือโนมิมัสก็คือกินหรือดื่มนั่นเองในที่นี้หมายถึงการกินยานะคะคุซุริโนนเดแล้วก็ทำอะไรเนมาชิตะนะคะก็คือนอนนั่นเองเนาะกินข้าวเย็นเสร็จนะคะกินยาแล้วก็นอนนะคะอันนี้คือจะเป็นการแสดงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องกันเราจะใช้เตะนะ อ่าพอจะเข้าใจกันอยู่เนาะถัดมาค่ะทีนี้มาดูเหตุการณ์นะคะที่มีลำดับการเกิดขึ้นแน่นอนในที่นี้เราจะมีตัวอย่างนะคะสองประโยคด้วยกันก็คือเปิดกระป๋องคังโออาเครุดื่มเบียร์บิรุโอโนมุนะเราจะต้องเปิดกระป๋องก่อนค่อยดื่มเบียร์ใช่ไหมคะเราจะไม่ดื่มเบียร์ก่อนเปิดกระป๋องเนาะดังนั้นสองเหตุการณ์นี้จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามลำดับสลับตำแหน่งการเกิดไม่ได้นะคะในกรณีลักษณะนี้เราจะเชื่อมประโยคโดยการผันเป็นรูปเตะนั่นเองนะคะดังนั้นสองประโยคนี้พอเอามารวมกันก็จะเป็นคังโออาเคเตบิรุโอโนมุ คังโออาเคเตบิรุโอโนมุก็คือเปิดกระป๋องเสร็จแล้วก็ดื่มเบียร์นั่นเองอันนี้ก็ใช้เป็นรูปเตะเคนะคะโอเคเข้าใจกันอยู่เนาะไม่งงนะคะถัดมาอ่าอันนี้ลากยาวเลยนะคะทั้งเตะเตะขละแล้วก็อัตโตเดะเมื่อกี้เราอ่านเตะไปแล้วเนาะเรามาดูเตะขละเตะขละเขาเขียนไว้ว่าอ่าเตะขละเนี่ยจะใช้แสดงลำดับเหตุการณ์ก่อนหลัง แล้ววงเล็บไว้ว่ากรณีเหตุการณ์ที่มีลำดับการเกิดแน่นอนเนี่ยไม่สามารถใช้เตะขละได้ดังนั้นตัวอย่างเมื่อกี้เนาะจะใช้เตะขละไม่ได้นะคะเพราะว่ามันมีลำดับการเกิดขึ้นแน่นอน แล้วก็เขาอธิบายว่าประธานทั้งสองประโยคเป็นคนเดียวกันหรือต่างกันก็ได้สำหรับเตะขละนะคะไม่ fix แต่ถ้าเป็นเตะก็คือจะเป็นประธานคนเดียวกันเนาะมาดูอัตโตเดกันบ้างอัตโตเดบอกว่าแสดงลำดับเหตุการณ์ก่อนหลังเหตุการณ์ประโยครองเกิดขึ้น เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะเหตุการณ์ในประโยคหลักจึงจะเกิดขึ้นนะคะแล้วเขาวงเล็บไว้ว่าในกรณีเหตุการณ์ที่มีลำดับการเกิดแน่นอนไม่สามารถใช้อัตโตเดะได้นั่นหมายถึงว่าเตคละกับอัตโตเดะเนี่ยในกรณีที่มีลำดับที่แน่นอนนะคะเหมือนเมื่อกี้เนาะต้องเปิดกระป๋องก่อนแล้วค่อยดื่มเบียร์นี้จะใช้อัตโตเดะไม่ได้นะคะแล้วเขาก็อธิบายว่าประธานทั้งสองประโยคเป็นคนเดียวกันหรือต่างกันก็ได้โอเค จุดร่วมของทั้งสามตัวนี้ก็คือลำดับเหตุการณ์ที่ไม่แน่นอนเนาะ อันที่แน่นอนเราต้องใช้เตะใช่ไหมคะ แต่เตะเนี่ยก็ใช้ในเหตุการณ์ที่มีลำดับการเกิดที่ไม่แน่นอนได้เช่นกันนะคะ ดังนั้นจุดร่วมของทั้งสามตัวนะคะ ก็คือใช้ในกรณีลำดับเหตุการณ์ไม่แน่นอนได้นั่นเองเนาะ มาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ จะได้มองเห็นภาพ มีสองประโยคด้วยกันโอฟุโรนิไฮรุก็คืออาบน้ำแช่อ่างนั่นเองนะคะ เนรุก็คือนอนนะ เรามีสองประโยคนี้มานะคะ สามารถใช้ได้ทั้งสามรูปเลย อ่า ทั้งสามรูปก็จะมีความหมายว่าอาบน้ำแล้วก็นอนนะ โอฟุโรนิไฮเตเนรุ โอฟุโรนิไฮเตคาระเนรุ โอฟุโรนิไฮตะอาโตเดเนรุนะคะ มีความหมายเหมือนกันหมดเลยนะคะ อาบน้ำแล้วก็นอน แต่ว่าจะมีความหมายนะคะ ที่มีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ ในกรณีโอฟุโรนิไฮเตคาระเนรุเนี่ยจะให้ความรู้สึกว่าพออาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ยก็นอนเลยนะคะ ไม่ได้ทำกิจกรรมอย่างอื่นแล้วนอนเลยนะ แต่ในส่วนของโอฟุโรนิไฮตะอาโตเดเนรุเนี่ย จะมีความหมายในเชิงที่ว่าพออาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ยก็จะอาจจะมีเว้นช่วงเวลานะคะ อาจจะไม่ได้นอนทันทีเลยนะ อาบน้ำเสร็จแล้วก็อาจจะทำอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วค่อยเข้านอนนั่นเองเนาะ ดังนั้นมันจะมีความต่างกันนิดนึงแต่ทั้งสามตัวนะคะ ใช้ได้เหมือนกันเลยค่ะ โอเคเนาะ เข้าใจกันอยู่นะคะถัดมาสำหรับตัวอย่างนี้จะเป็นการอธิบายของอาโตเดะนั่นเองเนาะ เขาบอกว่าจะเป็นการแสดงลำดับเหตุการณ์ก่อนหลังเนาะ เหตุการณ์ประโยครองก็คือประโยคที่อยู่ หน้าอาโตเดะนะคะ เกิดขึ้นจบละประโยคหลักด้านหลังถึงจะเกิดขึ้นนั่นเองนะ อ่าเรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ ฮิโคคินิโนตาโตเดคิโมจิกาวารุคุนัตตะ รูปประโยคนี้จะมีความหมายว่าหลังจากที่ขึ้นเครื่องบินนะคะ คือขึ้นเสร็จไปแล้วนะคะ ขึ้นจบแล้วนะ ฮิโคคินิโนตะอาโตเดะนั่นเองนะ ฮิโคคิเครื่องบินนะคะ โนตะก็คือการโดยสารหรือขึ้นเครื่องนั่นเองนะคะมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ คิโมจิก็คือความรู้สึกนะคะ วารุคุนัตตะ ก็คือรู้สึกไม่ดีนั่นเองก็คือรู้สึกคลื่นไส้หรือวิงเวียนนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่เราขึ้นเครื่องบินแล้วนะคะ แต่ในกรณีถ้าเราใช้โนเตคาระจะมีความหมายว่าตั้งแต่ที่เราก้าวขาขึ้นเครื่องเลยเนี่ยเราก็รู้สึกวิงเวียนนะ คลื่นไส้วิงเวียนเลย เป็นการแสดงการกระทำต่อเนื่อง แต่ในกรณีอาโตเดะเนี่ยคือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสมบูรณ์แล้วพอเราขึ้นไปนั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราถึงจะรู้สึกคลื่นไส้วิงเวียนนั่นเองเนาะ โอเค เข้าใจความหมายกันอยู่นะคะ มาดูถัดมาเลย อันนี้เป็นของเตคระบ้าง ในกรอบเขียนไว้ว่า มีความหมายว่าประโยครองจะต้องเกิด มิฉะนั้นเหตุการณ์ในประโยคหลักจะไม่เกิด เป็นการให้ความสำคัญกับประโยคที่อยู่หน้าเตะขระนั่นเองนะ อันนี้จะเป็นการเน้นในส่วนของประโยคที่อยู่ด้านหน้าเตะขระไปดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างประโยคแรกล้างมือให้สะอาดก่อนกิน อันนี้ก็จะเป็นการเน้นเรื่องของการล้างมือเนาะ ล้างเสร็จแล้วนะคะ ค่อยกินข้าวนั่นเองเนาะ เทโออาราเตคาระทาเบนาไซ เทก็คือมืออาราเตนะคะ มาจากอาราอูหรืออะไรมาก็คือล้างนั่นเองนะคะ ล้างมือ ล้างมือเสร็จแล้วทำไมทาเบนาไซค่อยไปกินข้าวนะ คุณแม่อาจจะสั่งลูกเนาะว่าให้ล้างมือก่อนที่จะกินข้าวนั่นเองค่ะ อ่า อีกตัวอย่างหนึ่งนะ คุสึโอนุยเดคาระให้เตโคดาไซ คุสึก็คือรองเท้านะ แล้วตามด้วยคำช่วยโอ นุยเดก็คือถอดนะคะ ถอดรองเท้า แล้วต่อด้วยคาระเนาะ คือให้ถอดรองเท้าแล้วค่อยเข้าไปข้างในเนาะ ให้เตโคดาไซ อันนี้ก็คือทั้งสองรูปประโยคนะคะ ให้ความสำคัญกับประโยคที่อยู่ด้านหน้านะคะ ก็เลยใช้เตคาระนั่นเองนะคะ โอเคเนาะ ถัดมาเลย อ่า อันโตเดนะคะ ตัวเดเขียนไว้ว่าเหตุการณ์ในประโยครองและประโยคหลักไม่มีความเกี่ยวข้องกัน เป็นความบังเอิญ ในกรณีถ้าเป็นเหตุการณ์นะคะ อ่า ที่ไม่มีความเกี่ยวข้อง เป็นความบังเอิญเนี่ย ให้เราใช้อาโตเดนะยกตัวอย่างเช่น ยามาดะซังกาเดคาเคตะอาโตเดโอเคียกซังคาราเดงวากาคิตะ จะเห็นว่ามีสองเหตุการณ์นะคะ คือคุณยามาดะกะเดคาเคตะ ก็คือคุณยามาดะซังออกไปข้างนอกเนาะ เดคาเคตะคือการออกไปข้างนอก และณตอนนั้นทำไมคะ ก็คือมีโทรศัพท์จากลูกค้าโทรเข้ามานะคะ โอเคียกซัง ก็คือลูกค้า คาระก็คือจากเดงวะ ก็คือโทรศัพท์เนาะ แล้วก็ต่อด้วยคำช่วยกะคิตะก็คือมีโทรศัพท์มานั่นเองนะคะ จะเห็นว่าสองเหตุการณ์เนี่ยไม่มีความเกี่ยวข้องเลยเป็นความบังเอิญนะคะ พอคุณยามาดะออกไปปุ๊บก็มีโทรศัพท์เข้ามา ในกรณีแบบนี้ก็ให้ใช้อาโตเดะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างถัดมาเลย อันนี้จะเป็นของเตขลานะ ในกรอบเขียนไว้ว่าแสดงจุดเริ่มนับเวลาของการกระทำหรือสภาพนะ ก็คือนับตั้งแต่หลังจากนี้ไปในกรณีแสดงจุดของเวลาเนี่ยก็ให้ใช้เตขลานะ มาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ 卒業してからともこちゃんに会ってないね。卒業してからともこちゃんに会ってないねก็คืออ่าไม่ได้เจอโทโมโกะเลยหลังจากที่เรียนจบนะคะ 卒業してから卒業คือการจบการศึกษานั่นเองเนาะ ก็คือนับตั้งแต่ที่เราเรียนจบแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เจอนะคะโทโมโกะจังนะคะโทโมโกะจังนี่อาเตไนนะก็คือไม่เจอกันเลยนะ ก็เป็นการแสดงของจุดเวลานะคะ ก็เลยใช้เตคลามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างประโยคเนาะ日本に来てから日本語を勉強を始めましたรูปประโยคนี้จะมีความหมายว่าคือเริ่มเรียนนะภาษาญี่ปุ่นตั้งแต่ มาที่ญี่ปุ่นเลยนะคะ พอมาถึงญี่ปุ่นเนี่ยก็เริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นเลยนะคะ นิฮงนิคิเตคะระ นิฮงโกโอเบงเคียวนะคะ คือการเรียนภาษาญี่ปุ่นนั่นเอง โอฮาจิเมมาชิตะนะ ฮาจิเมมาชิตะคือเริ่มเรียน เป็นการแสดงจุดเริ่มนับเวลานะคะ คือตั้งแต่มาที่ญี่ปุ่นเราก็เริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นเลยนั่นเองค่ะ โอเคนะคะ เข้าใจกันอยู่เนาะ ถัดมานะคะ 後でนะ เขาเขียนไว้ว่าเหตุการณ์ในประโยคหลักและเหตุการณ์ในประโยครองไม่ต่อเนื่องกัน สองเหตุการณ์มีความหมายก่อนหลังเท่านั้นนะคะ ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้มีความต่อเนื่องเลยนะ แต่ว่าเป็นการแสดงลำดับก่อนหลังนั่นเอง ก็คือทำอันนี้เสร็จแล้วก็ทำอันนี้นั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ 宿題の後で友達と遊びに行きますมีสองเหตุการณ์นั่นเองนะคะ คือ 宿題の後でก็คือหลังจากที่ทำการบ้านเสร็จแล้วจะทำอะไรต่อคะ ก็คือไปเล่นกับเพื่อนนั่นเองเนาะ โทโมเรจิก็คือเพื่อน แล้วต่อด้วยคำช่วยโตะ อาโซบินิคือเล่นนะคะ ตัดมัดออกเติมนี้เข้าไป อิคิมัสก็คือไปนั่นเอง เป็นเหตุการณ์สองเหตุการณ์ที่อธิบายถึงความหมายก่อนหลังเท่านั้นนั่นเองนะคะ คือหลังจากที่เราทำการบ้านเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปเล่นกับเพื่อนนั่นเองค่ะ โอเคเนาะ ถัดมาค่ะ อันนี้ก็คือเตคาระนะ เตคาระในกรอบเขียนไว้ว่าเหตุการณ์ในประโยคหลักและเหตุการณ์ในประโยครองมีความหมายต่อเนื่องกัน ให้ความรู้สึกว่าเหตุการณ์ประโยคหลักและเหตุการณ์ประโยครองเนี่ยห่างกันในระยะเวลาอันสั้น อันนี้จำได้ไหมคะในกรณีของตัวอย่างของที่อาบน้ำแล้วนอนเนาะ กรณีถ้าเราใช้เตคละเนี่ยก็คืออาบน้ำเสร็จปุ๊บเราก็นอนเลย อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เป็นหลักการเดียวกัน เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคเพิ่มเติมนะ 今夜はもう少しテレビを見てから寝ますก็คือคืนนี้นะคะ 今夜もう少しก็คืออีกนิดนึง อีกแป๊บนึงนะคะ เทเลบิก็คือทีวีหรือโทรทัศน์นั่นเอง แล้วตามด้วยคำช่วยโอมิเตะคาระก็คือดูนั่นเองเนาะ ก็คือดูทีวีแป๊บนึงนะคะ เสร็จแล้วทำไมเนมัสแล้วถึงจะนอน อันนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่มีความต่อเนื่องกัน ถ้าเราต้องการจะสื่อในกรณีเหตุการณ์ที่มีความต่อเนื่องกันก็ให้ใช้เตะคาระนะ อีกหนึ่งตัวอย่างประโยคนะคะ เคสาวะคอมบินีเดไคโมโนโอชิเตคาระกักโคนิคิมาชิตะ อันนี้นะคะจะมีความหมายว่าเมื่อเช้าเนาะเคสะนั่นเองนะ เคสะเมื่อเช้า คอมบินิก็คือร้านสะดวกซื้อนะคะ เดะนะคะก็คือบ่งบอกสถานที่เนาะ ไคโมโนโอชิเตคาระก็คือไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อก่อนเนาะ เสร็จแล้วถึงจะมาโรงเรียน อันนี้จะเป็นการบ่งบอกถึงเหตุการณ์ต่อเนื่องเห็นไหมคะ ก็คือซื้อเสร็จแล้วก็ไปโรงเรียนเลย ก็เลยใช้เตคาระนั่นเองค่ะ โอเคนะคะ เข้าใจกันอยู่เนาะ ก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะคะสำหรับหลักการใช้เตะเตคาระแล้วก็อะโตเดะนะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจนะ ลอง อ่านทบทวนนะคะ ตารางนี้อีกครั้งหนึ่งหรือกลับมาดูคลิปใหม่ก็ได้นะคะ เนื้อหาอาจจะเยอะนิดนึงเนาะอาจจะยังลำดับไม่ได้นะ ลองดูซ้ำนะคะ ดูซ้ำบ่อยๆ แล้วก็ลองทบทวนเขียนออกมานะ อันนี้ก็น่าจะช่วยให้จำได้ง่ายมากขึ้น ตอนแรกๆ พี่ก็ยังงงๆ ยังจำไม่ได้เหมือนกันนะคะเอ่อตอนแรกไม่ได้สนใจด้วยซ้ำว่ามันมีความต่างกันยังไงเนาะแต่พอเอ่อได้มาสอนเนาะมันก็รู้สึกว่าเออเราต้องรู้ว่ามันต่างกันอย่างไร เราจะได้ใช้ได้อย่างถูกต้องนะคะ ก็หวังว่าน้องๆนะคะจะได้เอาไปปรับประยุกต์ใช้กันเนาะสำหรับวันนี้ทางช่อง Homemade Smile Video ของเราก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆ จะได้มีแจ้งเตือนไปค่ะสำหรับคนไหนนะคะที่อยากได้หนังสือ E-Book เอาไว้เรียนควบคู่กับช่อง YouTube ของเราก็สามารถติดต่อมาได้ที่ ไลน์ แอท ทาโนชินิฮงโกะ นะคะ ก็มีทั้งภาษาญี่ปุ่นพื้นฐานคันจิง่ายๆ เป็นคันจิระดับประถมหนึ่งเนาะแล้วก็เซตหกเล่มนะคะ เป็นการรวบรวมประโยคและคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นสนใจเล่มไหนก็ติดต่อกันมาได้สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ありがとうございます。
สามารถติดตามเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นกับเราได้ที่ช่อง YouTube Homemade Smile Video ภาษาญี่ปุ่นแสนสนุก Facebook Fanpage ภาษาญี่ปุ่นแสนสนุก และ Blockdit ภาษาญี่ปุ่นแสนสนุก by พี่หนูค่ะ